ไม่หล่อแต่อร่อย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีมงานอีกครั้งนะครับ ไม่หล่อแต่อร่อยครับ วันนี้จะมาทำแกงส้มชะอมกุ้งนะครับ แบบ วิธีแบบ เร่งรัดขั้นตอนนะครับ เพราะว่าแม่บ้านพ่อบ้านสมัยใหม่ครับ ทุกวันนี้ไม่ต้องมาตำพริกแกงไงครับซื้อมาจากตลาดเอาแล้วก็มาแดปใช้จากนี้ครับมีส่วนผสมนะครับ มาดูเลยครับ โอเคครับ เรามาดูวัตถุดิบนะครับ มีอะไรบ้างครับ ก็มีกุ้งขาวนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่แยกมานะครับ คือมีส่วนผสมของที่ทำพริกแกงส้มนะครับ ก็มีเนื้อปลาในขายไม่ได้ครับ แล้วก็พริกแห้ง หอมแดงนะครับ กระชาย ก็พริกแกงที่ซื้อสำเร็จมาจากตลาดนะครับ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับ อ่าแต่ส่วนตรงนี้คือ ทอดใส่ไข่ทอดชะอมนะครับ เนี่ยใส่ไข่นี่ครับ ก็ใส่แป้งแป้งทอดกรอบนิดนึงครับ เดี๋ยวเรา มาทำนะครับ เครื่องแกงก่อนครับอันดับแรกครับ ใส่พริกนะครับ เพื่อที่เราเอามาตำเป็นพริกแกงครับพริกแกงส้มครับ ต้องต้มกันครับ ทุกอย่างให้สุกก่อน ใส่เนื้อปลานะครับ วันนี้ใช้เนื้อปลาดอลลี่นะครับ ระหว่างที่รอ ปลาสุกนะครับ เรามาทำ นี่นะครับชะอมทอดครับ สูตรของทีมงานไม่รอต่ออร่อย ไม่ได้เด็ดนะครับ ชอบซอยซอยอย่างเดียวครับ ถ้าเราเด็ดมันมันจะเป็นเส้นเป็นนั่น เนี่ยทำอย่างเงี้ยซอยนะครับ
มันจะไม่แข็งใช่ไหมครับ
ไม่แข็งครับเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะรู้เองครับว่าเออทำไมผมถึงซอย ให้เสียเวลาครับเนี่ยซอย แล้วเวลาทอดออกมามันจะสวยงามมากกว่าเด็ด ถ้าที่เป็นถ้าเราเด็ดมาคือสำหรับทอดกินกับน้ำพริก แต่เนี่ย เดี๋ยวเราทอดออกมาเราจะรู้เองว่าเออทำไมผมซอย
อันนี้เคล็ดลับนะครับ
ครับเคล็ดลับครับ เคล็ดไม่ลับครับ แล้วก็ใส่ไข่นะครับ แล้วก็ใส่แป้งครับ แป้งทอดกรอบนะครับ เวลาตีไข่มันจะง่ายครับนะครับ ถ้าเราเป็นเด็ดมันเป็นเป็นเส้นๆมันตีไข่มันจะยาก เข้ากันเลยครับ ที่ผมทำอย่างนี้เพราะว่าเวลาเราทอดมามันจะฟู ฟูเป็นแผ่น ใหญ่เลยครับ เวลาเราทอดเสร็จ ใส่น้ำแกงส้มมันจะซึมเข้าไปใน ไอ้ชะอมทอดของเรานะครับ แอบใส่นิดนึงครับให้มีรสชาติหน่อยเกลือ แล้วรองว่าน่ากินกว่าที่ คิดครับสูตรทีมงานครับไม่รอแต่อร่อย ตามร้านอาหารที่เขาทำ มันจะเป็นบางๆครับแต่นี่ไม่ใช่ครับหนาอย่างกับคอนโดครับส่งให้ สูตรนี่ครับสูตรของ ทีมงานนะครับ ทอดชมนะครับ น้อยหน่อย ทอดทอดไฟอ่อนๆนะครับ ทอดชะอมนี้กินกับน้ำพริกก็ได้ครับน้ำพริก พริกกะปิครับ เนาะ ระหว่างที่เรารอไข่ชะอมนะครับทอดอยู่แล้วก็ตำพริกแกงครับที่เราต้มเมื่อกี้ครับเนื้อปลากับพริก กระชายนะครับ เพื่อที่ให้น้ำพริกแกงข้นครับถ้าเราไม่ใส่มันก็ไม่ข้นไม่น่ากิน ที่จริงเนี่ยถ้าเป็น ครัวสมัยใหม่ก็ปั่นเลยครับไม่ต้องตำไม่เสียเวลา ใช้ เข้าเครื่องโถปั่นเลยครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเนื้อปลา ปลาช่อนเนี่ยมันจะข้นกว่านี้ครับ เอามา น่าจะกลับน่าจะพลิกไม่ได้แล้วว่ามันหนานะครับเนี่ย เพราะกระทะมันเล็ก แตกเลยเห็นไหม เดี๋ยวเอามา เพราะกระทะมันเล็ก มันร้อนแข็ง ทำเซียนมันเรียนมานะครับ นะครับน่ากินนะครับ ที่มันซอยซอยเพราะอะไรเนี่ยเวลาทอดออกมาเนี่ยสวยงาม แล้วเราก็หั่นหั่นเป็น พอดีคำหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม แล้วก็ใส่พริกแกงครับที่เรา ซื้อมาจากตลาดครับ ตำใส่ด้วยกันนะครับ โอเคครับชมทอดได้แล้วครับ ถ้าเป็นครัวสมัยใหม่วันนี้ปั่นแล้วครับอันนี้ได้แล้ว โอเคครับจุดเตาเลยครับ ต่อไปเลย น้ำสต๊อกที่เราต้มเมื่อกี้ครับไม่ต้องทิ้งนะครับ จากนั้นเราปรุงเลยครับใส่เกลือนะครับ สองช้อนชานะครับ ปี๊บนะครับ นี่จะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะครับแกงส้มนะครับ หวานนิดๆ แกงส้มนะขาดน้ำมะขามเปียกไม่ได้ครับ ฟองนี้ต้องตักออกนะเพราะว่า คาวของปลาครับ นี่กลิ่นหอมมาเลยครับเนี่ยแกงส้ม เหมือนน้ำยาน้ำจีนเลย มะขามเปียกนะครับ ผมไม่ใส่น้ำปลานะครับน้ำแกงส้มสูตรนี้ครับใส่เกลือแทน ส่วนผสมแกงส้มผมสูตรของผมไม่ตายตัวนะครับแล้วแต่ใครชอบเปรี้ยวชอบ หวาน โอเคครับระหว่างที่รอน้ำแกงส้มนะครับ เรามาทอดกุ้งนิดนึงครับ เพื่อที่มันน่ากินนิดนึงแต่ผมทอดน้ำมันนิดเดียว ใส่แป้งทอดกรอบนะครับ ใส่ครับ นะครับมันจะน่ากินเหมือน ถ้าเราลวกอ่ะมันจะเป็นเป็นสีแบบนึงถ้าเราทอดอ่ะสีเป็นเนี่ยน่ากินนะครับ ใส่เกลือนิดนึงครับนี่ให้มีรสชาติหน่อย เกลือน่าจะหมดแล้วเนี่ย ก็ให้สะดุ้งซึ่งน้ำมันแค่นั้นเองครับ ซึ่งน้ำมันนิดนึง โอเคครับ ไม่ต้องให้สุกมากนะครับแค่นี้พอ เราตัดเลยครับ ชอบชิ้นใหญ่ก็ชิ้นตัดชิ้นใหญ่เอา โอเคครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ น้ำแกงส้มน่าจะได้แล้วครับ น้ำร้อนนะครับ ที่ผมทอดแบบนี้คือเผื่อตอนนั้นให้น้ำแกงส้มซึมเข้าไปนะครับซึมเข้าไป ใน ชะอมที่เราทอดไว้ครับเป็น ก้อนๆครับ มันจะชุ่มฉ่ำนะครับเวลาเคี้ยวเข้าไปครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามีผักกระเฉดยิ่งยิ่งเข้ากันนะครับแกงส้ม น่ากินนะครับตากล้อง เราที่เหลือก็กุ้งนะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแกงส้มชะอม กุ้งนะครับ ก็นะครับเทคนิคมันมีนิดๆหน่อยๆครับเพื่อที่ให้ออกหน้าตาหน้าน่ากินครับหน้าชะอมไม่จำเป็นต้องไปทอดแบบบางๆครับนี่ทอดที่เป็นก้อนๆเพราะอะไรนะ น้ำแกงส้มมันจะได้ซึมเข้าไปเวลาเราเคี้ยวมา มันจะชุ่มฉ่ำนะครับแล้วก็กุ้งไม่จำเป็นต้องลวกครับทำแบบเนี้ยน่ากินกว่าเยอะถ้าลวกมัน มันจะหดตัวกุ้งอ่ะ แล้วมันจะแข็งด้วยอันนี้นุ่มนะครับดึงๆนะเนื้อกุ้ง ก็เป็นอีกเมนูนึงนะครับที่อยากเสนอนะครับง่ายๆครับสำหรับทีมงานนะครับ แกงส้มชะอมกุ้งนะครับ เป็นเมนูที่แบบ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ถ้ามีผักกระเฉดยิ่งยิ่งดีนะครับ ใส่เข้าไปหน่อย ใส่หม้อไฟนะครับ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ทีมงานไม่หล่อแต่อร่อยครับฝากกดซับไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับผม ขอบคุณมากครับ